ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ร่วมกับ Solid Enterprise ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Playmobil แบรนด์ของเล่นของสะสมระดับโลก ที่ครองใจเด็กๆ และนักสะสมมายาวนานกว่าครึ่งทศวรรษ และ เอ เอ เอส Auto Service ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดงาน Playmobil fifty Anniversary at ICONSIAM เนรมิตเจริญนครฮอลล์ชั้น M ไอคอนสยาม ให้เป็นอาณาจักร Playmobil พร้อมชวนครอบครัวคนดัง ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา นาน่าธัญญา และลูกสาวน้องเนล่า ร่วมเปิดตัวฟิกเกอร์ Playmobil ในชุดไทยครั้งแรกของโลก จัดแสดงงานสะท้อนวัฒนธรรมสี่ภาคของไทย โดยฟิกเกอร์ Playmobil มีการเปิดตัวฟิกเกอร์แมวสุดน่ารัก พี่วิเชียรและน้องมณี แมสคอตของ Playmobil ประเทศไทย
ครับก็ก็ดีครับรู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะจริงๆไม่ใช่แค่ผมตื่นเต้นคนนี้ก็ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็แบบว่าละลานตาไปหมดเลยครับแล้วก็ได้เห็นของสะสมของแฟนตัวยงของ Playmobil ด้วยที่เขาแบบสะสมเป็นเป็นคอลเลกชันใหญ่เป็นเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราเห็นแล้วเราก็โอ้โหแบบ เขา มันเสริมสร้างจินตนาการจริงๆอะแม้กระทั่งเราขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เรายังรู้สึกว่าเออ
มันน่าเล่นมาก
มันน่าเล่นมากอื
<laughs>
มแล้วมันมีเรื่องราวมี story แล้วมันแบบ เราจินตนาการไปได้ไม่สิ้นสุดเลยอะครับ มีทั้งเรื่องของอาชีพเรื่องของ
มีเป็น mermaid เป็นมีจินตนาการแฟนตาซีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ เออหลายๆอย่างเลย
เนชอบ mermaid
เอาเชื่อ Mermaid อา
ก็เหมาะแบบว่าเล่นได้ทั้งครอบครัวเราไม่เบื่อผู้ใหญ่ก็ไม่เบื่อเด็กยิ่งไม่เบื่อให่ญ่
อืม ใช น่ารักมากเลยอะทางทางบริษัท Playmobil เนี่ยทางแล้วก็รวมถึงถึงเอ่อ คนที่ตัดชุดไทยมาใส่ให้อะนะครับก็เป็นความคิดสร้างสรรค์มากเลยผมว่าการเล่นของเล่นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอายุเลยนะครับแล้วก็ การเอาความเป็นไทยเข้าไปบวกกับของเล่นเนี่ยมันมันน่ารักมากเพราะว่ายังไงเราก็ยังเป็นคนไทยนะแล้วก็เอ่อ
ติดปากแล้วยาไอ
Playmobil เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของเยอรมันมันเป็นแบรนด์ยุโรปแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเอ่อ การ การที่เขามา cooperate มาแบบร่วมมือกับ Porsche กับเอ่อหลายๆแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมี option ในการเล่นมากขึ้นแล้วรวมถึงตัวผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็อ่าการมาทำคอลเลกชันชุดไทยเนี่ยมันแบบ มันเราเป็นในฐานะคนไทยอะเราก็รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยนะครับแล้วก็จะได้ส่งเสริมความเป็นไทยให้ชาวชาวต่างชาติได้เห็นด้วย
เขาบอกว่าวันนี้ถ้าจองรถวันนี้มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
อะ
แต่ว่าอีกหนึ่งจะเป็นรถไฟฟ้าอะไร
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นรถ
ขอเป็นรถบังคับ <laughs>
เอาเป็นรถบังคับหรือเปล่า มีครับผมเล็งไว้แล้วมีมีอยู่สองคันที่อยากได้มากแล้วก็วันนี้น่าจะต้องแบบโดนกลับบ้านแน่นอน
อา
แล้วก็ของเดล่านี่ก็มีทั้งคอลเลกชัน Princess ทั้ง Mermaid อะไรที่เขาเล็งๆไว้เราเอาแคตตาล็อกไปดูก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับวันนี้น่าจะซื้อกลับบ้านหลายชุดอยู่ผมว่าเสน่ห์ของ Playmobil เนี่ยมันคืออย่างที่บอกไปว่าเขามี เขาเขาเป็นแบบเหมือน การเล่นแบบ pretend play ได้ได้หลากหลายรูปแบบ แล้วรวมถึงอาชีพด้วย ให้เด็กเนี่ยได้เขาได้สรรสร้างและได้จินตนาการว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงนะ เวลาเขาเล่นเขาจะได้เขาจะได้แบบฝึกการเข้าสังคม ฝึกการแบบเอ่อเหมือนเตรียมตัวในอาชีพที่เขาชอบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเนี่ยคือเสน่ห์ของ Playmobil ที่เขามี option ให้เลือกหลากหลาย แล้วก็รวมถึงเอ่อพวกสัตว์ในจินตนาการต่างๆ เรื่องราวพวกแบบเอ่อ mythology แบบที่มันเป็นเป็นแบบเอ่อนิทานต่างๆ รวมถึงแบบ pirate อะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีมีให้แบบให้เลือกเยอะ
มันมีอุปกรณ์เล็ก ๆ ที่มันเสมือนจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถทำให้เขาจินตนาการเหมือนแทนที่จะเล่นของจริงเป็นผู้ใหญ่มันก็จะเป็นอันเล็ก
ใช่
ๆ น่ารัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็
ครับ
เหมือน pretend play
แล้วก็เขา ได้ฝึกเด็กๆเนี่ยก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อไปด้วย ฝึกแบบการใช้มือการแบบว่าเอ่อการสัมพันธ์ระหว่างตาจมูกปากแล้วก็การสัมผัสด้วยเลยครับก็สำหรับใครที่เป็นแฟน
ค่ะ
Playmobil นะครับหรืออาจจะยังไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้นะครับ ก็อยากให้ลองมาสัมผัสความ
ไปเดี๋ยวไปต่อ
magical ของเขาดูนะครับ เพราะว่าเอ่อเขาก็ยังจัดงานที่นี่ผมว่าน่าจะจัดโชว์ที่นี่อยู่อีกหลายวันนะครับก็แวะเวียนมาดูกันได้ที่ไอคอนสยามนะครับ
ไปเลยเหรอ เขาคุยกับป๊าป๊ากล้องถ่ายฝั่งนู้นแล้วยิ้มก่อน ทำปากจูแล้ว
ก็เชื่อว่าถูกใจทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่แน่นอนครับ
หัวเราะสิ ทำหน้ามองบนสิ
ฝากหน่อยได้ไหมคะ ฝากหน่อยบอกว่าอะไร ว่าไง
ฝากหน่อยฝากหน่อย